19-25 มิถุนายน 2566 นี้จะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมธาโร่ด้วยนะคะ สับสดๆกันเลยมาดูกันซิว่าข่าวดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ ว้าว ต้องบอกเลยดูเหมือนกับว่าคุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆ ชีวิตน่าจะมีความตื่นเต้นเข้ามาให้ชีวิตของคุณได้ค้นหานะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณมันเป็นอย่างไรกันบ้าง ต้องบอกเลยหากช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณมีปัญหาอุปสรรคในชีวิตค่อนข้างเยอะ มีเรื่องต้องแก้ไขจัดการค่อนข้างมาก ดูเหมือนว่าสัปดาห์นี้มันจะค่อยๆคลี่คลายไปทีละเปลาะทีละเปลาะคลี่คลายไปได้ทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยดูเหมือนกับว่าคุณน่าจะได้ออกจากปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วนะขอดูพลังงานสุดท้ายค่ะนะไพ่อยากจะบอกอะไร ต้องบอกเลยคุณจัดการได้คุณเอาอยู่ปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาไม่ว่าจะเข้ามาแบบพรั่งพรูหรือจะเข้ามาแบบเล็กๆน้อยๆนะคะในสัปดาห์นี้คุณจะแก้ไขจัดการทุกสิ่งทุกอย่างไปได้อย่าง ราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาจะค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการไปทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยจนสุดท้าย เคลียร์ได้ทั้งหมดนะ หากเป็นเรื่องของการงานก็ต้องบอกเลยสุดท้ายการงานจะราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จหากเป็นเรื่องของธุรกิจก็ต้องบอกเลยทุกอย่างจะโฟลว์ไปได้อย่างดีนะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการเงินก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นหนี้นะก็ต้องบอกว่าสุดท้ายก็จะมีหนี้มีเงินจ่ายหนี้มีเงินปิดหนี้มีเงินที่จะหมุนหรือว่าทำให้การเงินคล่องตัวได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะหากเป็นเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยสุดท้ายแล้วเนี่ยความหนักแน่นของคุณความมั่นใจในตัวเองของคุณความรักตัวเองของคุณก็จะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นถ้าโสดอยู่นะ มีโอกาสนะที่คุณจะเป็นผู้เลือกนะคะไม่ใช่ผู้ถูกเลือกถ้าสถานะไม่ชัดเจนก็ต้องบอกเลยคุณก็จะเป็นผู้เลือกเช่นเดียวกันนะคุณจะมีการตัดสินใจที่แน่วแน่ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์และแน่นอนว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นไปดังใจคุณนะคะคุณจะเป็นคนตัดสินใจอ่ะส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วต้องบอกเลยเคลียร์กันได้จัดการกันได้แต่ขอให้เป็นไปในทิศทางที่ละมุนละม่อมอ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่า พูดดีคิดดีทำดีต่อกันนะจะส่งผลดีมากกว่าเนาะสุดท้ายแล้วกันค่ะยังมีเวลาเหลืออยู่นะคะไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ ต้องบอกเลยคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะคุณมีคนคอยสนับสนุน support ช่วยเหลือสัปดาห์นี้ติดขัดปัญหาอะไรต้องบอกเลยผ่านไปได้แน่นอน 1 คือจากความรู้ความสามารถศักยภาพของคุณ 2 คือต้องบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบตัวกัลยาณมิตรจะช่วยเหลือคุณให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยและรอดพ้นจากภัยอุปสรรคปัญหาทั้งปวงและก็ชีวิตจะดีขึ้นอย่างแน่นอนยินดี